ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายผ่อนคลาย กลามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเราจะทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้รู้สึกก็สบายสบายผ่อนคลาย แล้วเราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะในตำแหน่งดินเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าโสกลางกายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่หยุดใจของเร,รา,าเราจะเรา็ไปตำแหน่งเดียวกับที่พระสัมมาสมเด็จเจ้า ทุกทกพระองค์พระปัะเจกาพพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวงนับประสงค์ไหพระองค์ไม่ท่วนที่ท่านได้บรรลุอภูนิพานดับทุกข์ลดพ้นจากกิเลสอสวะจ้วก็เข้าถึง อยายตนะนิพพานได้ก็พราะใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ที่เดียวนะจ๊ะตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรุอรหรันตุตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระอาหารหันต์สมมาสมุทเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทเจ้าทั้งหลายเป็นพระอาหารหันต์ทั้งปวงนี่นะจ๊ะใจท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเมื่อท่าน เบื่อหนายชีวิตแงการเวียนวหวแต่เกิดในสังสารวัฏในการมภพบรปพพบหรืออภพรรพุพพบแล้วเมื่อเกิดความเบื่อหนอท่านก็นจะคลายความผูกพัน จากทุกสิ่งเลยเบื่อหน่ายเพราะวา่าเห็นทุกโทษภัยในชีวิตสังสารวัตรไม่ว่าจะเกิดไปเป็นอะไรก็ตามเป็นมนุษย์ชั้นล่างก็ทุกขกับชนชั้นล่างชั้นกลางก็ทุกกับชนชั้นกลางชั้นสูง ก็ทุกข์แบบชนชั้นสูงล้วนมีทุกข์ดุวยการทั้งสิ้นทั้งทุกข์ประจำตัวกระทุกข์ที่จอนมาทุกข์ประจำตัวก็ได้แก่ความแก่ความเจ็บความตาย การพัดพราดจากสิ่งที่เป็นที่รักประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เกิดการโศกเศร้าเสียใจครับแขนใจล่ำพิไลลำพันอะไรต่างๆเหล่านั้นคือไม่สบายกายไม่สบายใจเลย เมื่อตกอยู่ในสภาพอย่างนั้นแล้วก็ยังมีทุกข์จรมาคือจากข้างนอกกระทบมาถึงอีกทั้งยังต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำทางกายทางวาจาทางใจล้วนมีผลทั้งสิ้น กฎแห่งไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความ,มเป็นทุกข์ความเป็นอน,นัตตาไม่เป็นอิสระภาพไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ยังมีกฎเกณฑ์อีกเยอะแยะที่คอยบังคับปัญชาอยู่ พราะฉะนั้นเมื่อท่านให้โอกาสตัวเองพิจารณาเห็นทุกโทษภัยในสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายการเว้นว่ายจะเกิดอยากพ้นจากสภาพชีวิตอย่างนี้ ก็คลายความผูกพันจากสิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิตพอคลายใจก็หลุดพ้นจากสิ่งที่เคยไปผูกพันไม่ว่าเป็นรูปเสียงกิ่รสสัมผัสธรรมลมคนสัตว์สิ่งของหลาบยศจะรเริญอำนาจวาสนาเป็นต้นที่มันไม่แน่ไม่นอน เปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาพอหลุดใจก็จะกลับเข้ามาสู่ที่ตั้งมันตรงนี้แหละที่ตั้งดังเดิมคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งที่ตั้งดังเดิมของใจของเรา พอหยุดนิ่งได้ทูกส่วนก็เข้าถึงดวงธรรมที่มีอยู่ภายในคือใจจะตกสูนก็ไปสู่ภายในแล้วดวงธรรมก็ลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างน้อยก,ก็ใสเหมือนกับ น้ำใสใสกระจกใสใสหรือเพชรใสใสกลมกรอบตัวมันดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยางวันใสเย็นมันแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์คืนม้นเป็นอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ตามกลำลังบรารมีที่ไม่เท่าเทียมกันก็ปรากฏเกิดขึ้น มาพร้อมกับความสุขที่ไม่เคยเจอความบริสุทธิ์ของใจในระดับที่เราปีติและภาคภูมิใจในตัวเราเองเคารพตัวเองได้ใจจะขิงกลีงมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจใจก็จะใสใส เยือกเย็ยนแล้วก็จะเห็นเส้นทางสายกลางของพระอริยเจ้าเป็นเส้นทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าและเป็นเส้นทางที่พระอริยเจ้าได้ดําเนินจิตของท่าน ในเส้นทางนี้ซึ่งจะเป็นจุดใสๆเล็กๆสว่างกว่าดวงพะฐมมรรคที่ปรากฏเกิดขึ้นจะเป็นจุดศูนย์กลางของดวงพะฐมมรรคเรือดวงธรรมนา,านุปัสสนาสติปัฏฐานจุดเริ่มต้น ในการไปสู่ยัตนานิพพา์ใจก็จะนิ่งแน่นหยนิ่งอยู่ที่ตรงนี้และการเคลื่อนก็ไปสู่ภายในหรือการเดินทางก็ไปสู่ในเส้นทางของพระอริยเจ้านี้ก็เกิดขึ้นคือจะเคลื่อนกับไปข้างใน เราก็จะพบสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเป็นดวงธรรมที่ซ่อนซอนกันอยู่เป็นกายในกายที่ซ่อนซอนกันมีความสุขความบริสุทธิ์ที่ซ่อนซ้อนกันอยู่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปตามลำดับ พุดผ่านมาตรงกลางตรงนั้นใจก็จะนิ่งดิ่งก็ไปสู่ภายในโดยไม่มีอะไรเหนี่ยวลังไม่มีอะไรเหนี่ยวลังเลยก่อะะเคลื่อนกันไปก็จะเห็นก็ไปตามลำดำับจะกระทั่งเข้าไปถึงกายธรรม รือพระธรรมกายเป็นองค์พระแก้วขาวใสเกินความใสใดๆในโลกสว่างมากมาสวยงามมากเกดวตูู ในอริยบทสมาธินั่งอยู่บนแผ่นชาญกลมแบนใสๆหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานในแหลักเป็นกายของผู้เราผู้ตื่นผู้เบ,บิกบานแล้ว เป็นกายของผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงในเรื่องราความจริงชีวิตสัรพสัตว์และสัรพสิ่งทั้งหลายสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันที่ผ่านมาแล้วในอดีตกลำมังเกิดขึ้นในปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคต วิชาจะเกิดขึ้นในกายธรรมนนะีวิชาสามตั้งแตปรพเภนิวสันสิยาการาระลึกชาติอนหลังได้จตูปปัตยานเห็นพบภูมิต่างๆการเวียนว่ายไ้เกิด กฎแห่งกรรมอะไรต่างๆเหล่านั้นกระทั่งเห็นอาสวัคคา,า,ายานวิชาที่สามเห็นกิเลสทั้งหยาบและละเอียดมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปแต่เป็นกิเลสในตระกูลทั้งสามคือโลภะ โทสะโมหะที่มักดองที่ปายามายก็เอาไว้ดองเอาไว้ชีวิตทั้งชีวิตทั้งท่าตั้งทำเห็นจำคิดรู้ทุกกายไปหมักดองดองด้วยความโลภความโกรธความหลง เมือ่อเราเอาผักผลไม้ดองเค็มดองเปรี้ยวดองหวานอย่างนั้นแหละจะเห็นเป็นภาพขึ้นมาเห็นได้โดยธรรมจักขุของพระธรรมกายที่เห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน เป็นการเห็นที่แจ่มแจ้งไม่มีอะไรกำบังแตกต่างจากการเห็นด้วยตามนุษย์ตาทิพย์พรหมหรืออรุปพรหมคือเห็นได้วกว้างไกลลึกกว่าดวงตาเหล่านั้น เห็นตรงไหนก็รู้ถึงนั่นมีญาณทณัศนะความรู้แจ้งก็เกิดขึ้นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นเกาเรียกว่าเห็นด้วยปัญญาเกิดธรรมจักขุญาณปัญญาวิจาแสงสว่าง มีจะชุมรวมพร้อมอยู่ในกายทรรนี้ความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผยเปิดเผยด้วยกายธรรมนี่แหละที่อยู่ภายในที่มีลักษณะสวยงามเหมือนกันทุกคนในโลก ในแสงกวจักรวานแลน้วกันในอนันตจากรวาลเป็นกายที่สวยงามมีการเห็นที่พิเศษแจ่มแจ้งแตกต่างจากการเห็นทั่วไปที่ภาษาบาลีใช้คำว่าวิปัสนาปัสนานากระัวิการเห็น วิกวิเศษแจ้งต่างเคยเห็นอย่างวิเศษแจ่มแจ้งแตกต่างจากทีเห็นด้วยดวงตาดังขกล่าวนั้นกว่าตามนุษย์ที่พรมรูปปรเพราะกว่างไกลกว่ากันเยอะๆถูถึงหมดกายธรรมนี้มีแต่ความสุขล้วน ไม่มีทุกข์เจือปนเลยเป็นกายเดียวที่พ้นจากกฎของไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเพราะกายธรรมที่จะเป็นอมตะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่สุขล้นๆไม่มีทุกข์เจือเลย เป็นกายดั้งเดิมตัวจริงของเราเป็นอิสระภาพพนาน้นจากกฎทางไตรลักษณ์จึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราได้เพราะว่าท่านเป็นอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทุกทั้งหลายเมื่อบังเกิดขึ้นกับเราถ้าใจเรานำกลับเข้าไปสู่ภายในอย่งในกลางกายธรรมนี้เนี่ยทุกนั้นก็ดับไปเหมือนเขาเพลิงที่เราถือทวนลมโดยความร้องกระทบหน้ากระทบตัว ความร้อนนั้นดับไายเมื่อก็เเลิงจุ่มลงไปในน้ำกายธรรมก็จะมีสภาวะคลายๆาอย่างนั้นจึงเป็นที่พึ่งได้อบอุ่นปลอดภัยปลอดจากภัยทั้งหลายมีภัยในอบายภูมิเป็นตน้นเข้าถึงกายธรรมนี้ก็ปิดอบาย มีสุขติโลกสวรรค์เป็นดีไปมีสุขในปัจจุบันแม้ว่าปัญหายังมีอยู่ที่เกิดจากความแก่ความเจ็บความตายความพัฒรากอะไรต่างๆเราเน้เป็ต้นแม้มีปัญหาแต่มันก็ไม่เป็นปัญหา พระใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางกายธรรมนี้กายที่มีลักษณะมีคุณสมบัติอย่างนี้จึงจะเป็นที่พึ่งได้และเป็นที่ควรระลึกนึกถึงและต้องระลึกนึกถึงให้เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา ้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินเห็นด้านชัดใสแจ่มชุตรลพิลุก็จะมีความสุขสดชื่นเบิกมานมีชีวิตชีวาอบอุน่นแล้วก็รู้สึกปลอดภัยจากภัยทั้งปวงปัญหาต่างๆแม่มีอยู่แต่มันก็ไม่เป็นปัญหา คือไม่ทำให้ใจมีความทุกข์ทรมานได้ปัญหามีก็แก้ไปโดยกำลังแห่งสติปัญญาตามกำลังแห่งบุญบารมีของตัวพระพูดที่ประสบปัญหานั้น,น,นไม่มีเวทเลยแม้แต่คนเดียว ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์แม่เทวดาก็มีปัญหาหมดกําลังบุญก็ต่างจุติลงมารมรูปพรมหมือนกันแต่ถ้าเข้าถึงกายทำแล้วมีปัญหาก็ไม่เป็นปัญหาสิ่งที่มีลักษณะอย่างนี้แหละจึงจะเป็นสันนะให้กับตัวเราได้ ถ้าไม่มีสภาวะอย่างนี้เป็นสาระไม่ได้เช่นเวลาเรามีทุกข์บางคนก็ไปพึ่งตนไม้ภูเขาอารามรศักดิ์สิทธิ์พึ่งสัตว์เดรัจฉานสมมุติว่าเป็นปู่นั่นปูที่เข้าใจเอาเองแต่สิ่งเหล่านั้นไปสู่ จุดสลายทั้งสิ้นยังพึ่งตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้อย่างไรที่พึ่งที่แท้จริงนั้นมีอยู่เพียงที่เดียวคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกายนี้เท่านั้นคือกายธรรมของเราเองดังนั้นเราก็จะต้องนำใจกลับมาอยู่ที่เจตรงนี้ หเห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างนี้ทึงที่เรียกว่าอัตตาหิอัตโนโนาโถเราเข้าถึงที่พึ่งที่ะะลึลของก็รอดได้แล้วพึ่งตัวเองได้แล้วแม้อยู่คนเดียวในโลกก็มีสุขได้อยู่ในป่าในเขาห้วยน้องคลองบึงก็มีสุขได้ อยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็มีสุขได้เพราะฉะนั้นลูกทุกคนก็จะต้องให้โอกาสตัวเองมันศึกษาฝึกฝนพัฒนาตัวของเราให้หยุดเอนนิ่งให้เข้าถึงกายทำให้ได้พอถึงกายทำแล้วสิ่งที่จะศึกษาเรียนรู้ วิชาของพระสมัมมาสัมพุทธเจา้ามีอีกเยอะแยะมากมายกายก,กองทีเดียวเรียนกันไปตลอดชีวิตก็ไม่หมดแต่จะเรียนเพื่อดับทุกข์นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่จะเรียนเพื่อหรอวัตตนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่จะศึกษาเรียนรู้ได้จะต้องเข้าถึงกายธรรมนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ลูกทุกคนตั้งใจแล้วกอบความเพบรให้กล่นกล้าให้สมกติได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาให้ใช้บุญที่เรามีนี้สร้างวาสนาให้เกิดขึ้นกับตัวของเราเองให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ อีกทางกายวาจาใจเราก็จะได้ใสสะาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากการสร้างมหาทานบาร,รมีของเราต่อไปต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเียบนะจ๊ะ